ถ้าดาวแบบว่าระเบิดจะไปตกใส่หัวเราเมื่อไหร่ก็ได้อะบึ้ม
What the fuck อะจริงๆอันนี้ what the fuck จริงด้วยแบบ คือ กูจะบั๊กทุกเกมเลยเหรอถามจริง เนี่ย <laughs> ข้างหลังเนี่ย
บอกไม่เลย ไปเสียเป็นไม่เลยหนึ่งเอ้ย what the fuck ยืนทีโพสอยู่ข้างหลัง
ไหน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 ที่พูด
เนี่ย
ยืนโพสอยู่ข้างหลัง
หางฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อ
มาไปมาด้วย
อ๋อ
ก็ คือแบบอ่ะดูนี่นะ คือเราจะอัปเกรดการ์ดใช่ไหมพอเราได้การ์ดใหม่
อ่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราลงมาถึงนี่ปุ๊บ หาย หาย
<laughs>
หายไม่มี ไม่มี
ไม่มีให้กดอะไรเลยว่าสั้น
ไม่มีอะไรเลย
เอ้ยว่าสั้น
จอขยับด้วย ไม่มีอะไรเลย แล้วเดี๋ยวดูนี่นะไออันที่เราเลื่อนขึ้นมาไออันที่เราเลื่อนลงมาเมื่อกี้ หาย ไปไหน แล้วแบบ ดูนี่นะ พอแบบอ่ะ เราเลื่อนมาเจอการ์ดที่เราสามารถอัปเกรดได้อะไรอย่างเงี้ยอเมซอนเนี้ยดูนี่ What the fuck
เออ งงเลย งงเลย
แล้วแบบพอเรากดเพิ่มปุ๊บ มึงติด-2คืออะไร คืออะไร
สภาพ
อะไรวะใส่เกมมึงทำเชี่ยอะไรกับเกมมากู
สุดยอด
โอ้
อะไรวะเนี่ย
หายหมดเลยแม่งเลย อ่ะ อันนี้คือโซนการ์ดใช่ไหมนี่เดี๋ยวดูโซนตัวละครนะ
อือฮึ ไหนไหน
แล้วประเด็นคือเป็นแค่ตัวเดียวด้วย
ละคร <laughs> เอ้ยน้อง what the fuck
หัว คือเทอร์โบอ่ะอยู่ปกติของเขาอ่ะแต่แบบ
เทอร์โบอยู่ปกติแต่
โอลาลาโอลาลาเป็นอะไร
น้อง น้อง
เนี่ย
น้อง หัว
อยู่เนี่ย
นาเยะถ้าเรานี่เลือดโทคอมพานีจะบักด้วยไหมเนี่ย
แดมแล้วเดี๋ยวนะขอ
คนคิดตาสันกูคิดตาสันคิดตาสันกู
ลองเปิดเกม
แดม โอเค
คิดตาสัน
ระหว่างที่กำลังตรวจสอบบั๊กเราจะเข้าเกนชินแป๊บนึงแล้วกันนะคะ
เอาเลย
ดูเลเซ่นเฉย
เอ้ ยน้องน้อง faceless เลยสภาพ
โอ้โห โอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ย
เออ faceless เลยเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวก็เล่นจริงครับ
ดิฉันไม่แน่ใจแล้วอะไรร้อนกว่ากันระหว่างคุณดีระหว่าง ระหว่าง PG คุณดีกับไอเกมเนี่ย
ที่ตาสันยืนทีว่าใส่อุลละ
Bruh
ที่ตาสัน
พูดได้อย่างเดียวนะทั้งคู่
<laughs> อ่าไม่ถึงอะไร
อะไรวะเนี่ยชีวิตกูต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้วันนี้วันเกิด Wanderer วันเกิดน้องละมู
ไอ้สมหมวก
อะไร อ่ะ
<chuckles> สมหมวก
สมหมวก <laughs>
อะไรอ่ะทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างงี้
เสร็จสมหมวก
สภาพ
จดหมายที่ส่งให้เราก็ยังซาเวจเหมือนเดิม
แน่นอน <laughs> สมหมวก
กูเกลียดอันนี้ คือแบบยืนทีโพสใส่รุ่นพี่ที่ชอบอ่ะคืออะไรอ่ะ
ยอด
เอาสเปรย์กูหายสเปรย์กูหาย
บร
เลิกยืนทีโพสเอาคิงเฮโร่หายอีกเอา ไอ้เหี้ย
หายหมดหายหมดหายหมดเชื่อหายหมด
โด นทีโพสจนไม่อยากจะอยู่ที่นี่กันแล้ว
เออ
โอ้ ยืนทีโพสใส่โอ้สองสามตัว เชื่ออะไรวะเนี่ย กูมาเจออะไรวะเนี่ยมึง เอา มาอีกคนหนึ่งยืนทีโพส
เออเปิดเกมมาด้วยเลยครับ อ๋อเดี๋ยวนะมีอัปเดตเดี๋ยวนะเอาอัปเดตกัน
อุ่นละลาไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วน้องน้องเกมไม่อยู่แล้ว
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวดูนะ
What the fuck bro
ไอ้ยืนซ้อนกันสี่ตัวข้างหลังคืออะไร ยืนซ้อนทีพอสี่ตัวคืออะไรคืออะไร เออ
นี่ไงมา
ไอ้ ชีวิตติดเคิร์ดละกูแม่ง
<laughs> ชีวิตต้องสาบ
ไอ้ชีวิตกูติดเคิร์ด ใส่เกมครับช่วยอธิบายให้กูรู้หน่อยว่าคืออะไรข้างหลังไอ้ข้างหลังนี่มันคืออะไร กูซูมได้กูซูมไปแล้วนะ เออเฮล
มีเขายิ่งกว่าขำค้างอีกแบบเนี้ย
มาตัวเองแป๊บ
เฮล
เจอ ก่อนจะเสพก่อนจะไปเก็บขยะเจอไอ้ดีก่อนแล้ว
เกมแม่งพากูประสาทแดก
เกลียดการที่ว่า <laughs> ไม่ ใครบ้าวะเนี่ย
มันมีสี่ตัวซ้อนอยู่ข้างหลังอะตอนเนี้ย เอาโอกุริกูค้างแล้ว
เดี๋ยวคุณรีไปเรียบร้อย
โอกุริกูเรียบร้อยแล้ว อ้าว โอกุริ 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 แล้วไอ้ม้าที่มันเดินเดินมันหายไปไหนหมดอ่ะ เอาแล้วม้าที่มันเดินเดินมันหายไปไหนหมดอ่ะ
บัส
อืม มา
ถามอีก
หายมาหายไม่เจ
เอา อะไรวะชีวิตกู
ครับ
คุณลองเข้า
ชีวิตติดบั๊กอย่างเงี้ย
Wait a fucking minute
ลองเข้าลองเข้าอันนี้โหมดที่เล่นดูดิ เอ้ยโหมดนี้เข้าได้ อ่ะ เอา
โอเคเด่น
เนี่ยดีชีวิตติดบั๊กก็อย่างเงี้ยดี
เอา
ชีวิตติดบั๊ก
เอา
เออ
ปรากฏเที่ยอะไรไม่ได้ทีนี้เอา คือเล่นไม่ได้เดี๋ยวว่างั้นไม่ยอมให้กูเล่นด้วย ต้นปีมึงก็เอากูแล้วอะ
เดี๋ยว2020
<laughs> ต้นปีมึงก็เอากูแล้วอะ
อ่า
คุณแม่ว่าไง
จะเท่ากับวันนี้เลยไหม
เดี๋ยวขออีกนิดหนึ่ง
<laughs> มีคนไม่ยอมไหม
กูว่ากูได้คอนเทนต์ลงแล้วล่ะวันนี้
<laughs>
หายยังไม่หาย
ยังไม่หาย
ยังไม่หาย แต่การ์ดกูหาย
อย่า
แต่การ์ดกูหาย
เออการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
ร้านค้ามันก็อยู่ปกติ
อืม แต่ที่ไม่ปกติ
ไอ
ไม่ปกติคือมึงไง
<laughs> โอ้โหโอ้โห
ขนาดนั้นเลยนะ
ว้า
ไปที่ไหนก็มีแต่บั๊กมันไม่ใช่ไงคือแบบ
อืม
เอ้ย
หมายถึงเกมใช่ไหม
มื
ดูดิดูที่บังอยู่
อ สเป สเปกู สเปกูอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันเกิดขึ้นอีกแล้ว
เราลองปิดเกมไปเล่นเกมอื่นแล้วเข้าเกมนี้ใหม่ไหม
คิตาซันคิตาซัน อีกแล้ว
<laughs>
ว่าแต่มี soundboard อะไรให้เล่นบ้างอยากเล่นจัง
โอ้อุลลักก็เป็น ใครอีกอะคิงเฮโร่อะ คิงเฮโร่ร่างนี้ก็เป็น เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มีใครอะสกาเลตอะสกาเลตก็เป็นเอาเข้าไปแม่งเลย
อะไรยอมแพ้ยอมแพ้เถอะยอมแพ้ยอม
เป็นยังไงนะอ่า
แล้วก็มายืนที่ข้างหลัง
<laughs>
อา
เสียดายอะถ่ายไม่ทันก่อนหน้าไง ไอ้พวกตัวเดินเนี่ยแม่งเดินถี่หมด
เออ
เดินแบบสไลด์มาใช่ไหม
ใช่
สุดยอด
อะไร
นะไหนลองอย่างงี้ ลองเข้าอีเวนต์ เอา
<chuckles> เฮ้ย
โอ้ยโอ้ร้านนี้ก็อย่างนี้
พี่ พี่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าเปลือกนอกเปล่า <chuckles>
<chuckles>
เอา โอ้ ตะเกา เกมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
สภาพกูแม่แบบไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเลยไปดีกว่าพอแล้ว
ยอมแพ้แล้วใช่ไหมยอมแพ้แล้ว
กูยอมก็ได้ ไม่เล่นก็ได้กูจะไม่กลับ มาเกมนี้อีกแล้วไม่แล้วกูจะไม่กลับมาเกมนี้อีกแล้ว
Stop recording
ไม่กลับมาเกมนี้อีกแล้วเขายอมแพ้แล้วเขายอมแพ้กับไอ้เกมนี้แล้ว
ไม่ยอมแพ้แล้วนะคะทุกคน <chuckles>
ไปแล้วงอน
เขาเขายอมเขายอมแพ้จริงๆแล้ว
งอน กูงอนไปก็ได้
เออเขายอมแพ้เกมนี้จริงๆแล้วสุดยอด
พอแล้ว
มีเราเป็นสักขีแล้วก็มีพวกเราเป็นสักขีพยาน
ด้วย <laughs> คุณจินด้วย
ไม่ใช่พวกเราอ่ะคนที่ดูวิดีโอเนี้ยก็เป็นสักขีพยานหมดทุกคนเลยตอนเนี้ย
มีคุณจินด้วย
<laughs>
งอนแล้วไปอยู่แล้ว